สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนพัฒนาริมคลองบ้านป่า ซึ่งชุมชนที่นี่นะคะ มีความเรียบง่ายมากค่ะ แต่จะเรียบง่ายอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่าในสังคมปัจจุบันของเรานี้นะคะ มีโรงเรียนกวดวิชามากมายที่ตั้งอยู่บนห้างสรรพสินค้า แต่ชุมชนพัฒนาบ้านป่าของเรา มีโรงเรียนที่สอนศาสนาและสอนภาษาอาหรับโดยเฉพาะ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้คือโรงเรียนอิสลามศิวราค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์โรงเรียนของเรามีชื่อว่าโรงเรียนอิสลามเสวนา เราเปิดเรียนในวันจันทร์ถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์สองวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงประมาณ สิบสามนาฬิกานะคะ โรงเรียนของเราจะสอนในหลักของการสอนศาสนาให้กับเด็กนักเรียนในชุมชนนะคะ สอนวิชาฟิก วิชา เตาฮีด วิชาจริยธรรม วิชาอัลกุรอาน วิชาอัลหะดีษนะคะ แล้วก็สอนวิธีการคัดลายมือ แล้วก็อบรมจริยธรรม
จะเห็นได้ว่าชุมชนแห่งนี้นะคะ ยังคงอนุรักษ์ความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมอยู่ค่ะ และชุมชนแห่งนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
ตามรอย
วันนี้เอแคร์ก็อยู่กันที่ นี่เลย
สวัสดีค่ะ พบกับ